สวัสดีครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแรกที่เริ่มทำเกี่ยวกับสถานีรถไฟในที่ต่างๆนะครับ และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสถานีรถไฟพิษณุโลกนะครับ สถานีนี้จะเป็นสถานีระดับหนึ่ง ที่ด้านหน้าสถานีจะมีหัวรถจักรไอน้ำรุ่น E-Class หมายเลข หนึ่งแปดหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวรถจักรประเภท Tender Engine นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนด้านหน้าของสถานียังมีคิวของรถสามล้อถีบกันอยู่เลยนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาดูกันในสถานีครับว่ามีอะไรบ้าง สถานีนี้เป็นค่อนข้างเป็นสถานีที่ใหญ่นะฮะ ซึ่งระยะทางห่างจากกรุงเทพ สามร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร หันออกไปทิศทางนี้จะเป็นทางมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ในบริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนของการรับส่งสินค้านะฮะ ซึ่งขนมาโดยทางรถไฟ ใกล้ๆจะมีร้านค้าต่างๆนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นแผงเช่าพระ เป็นสถานีที่ใหญ่นะ กว้างขวาง แล้วก็ดูที่นั่งครับ เนี่ยมีรองรับ ผู้โดยสารมากมายเลยทีเดียว มีทั้งร้านของฝากเครื่องดื่ม แล้วก็ซื้อขนมขบเคี้ยวนะครับ เล็กๆน้อยๆ ซื้อได้บริเวณนี้เลย ทางทิศนี้ก็จะเป็นทางหันหน้าไปสู่จังหวัดกรุงเทพ สถานีก่อนที่จะมาถึงพิษณุโลกนี่ก็คือสถานีบึงพระ เลยจากสถานีพิษณุโลกถัดออกไปก็จะเป็นสถานีบ้านเต็งหนาม บ้านไม้แบบคลาสสิกที่เห็นอยู่ก็คือบ้านของเจ้าหน้าที่การรถไฟ และเป็นออฟฟิศที่ทำการรถไฟด้วยนะครับ สถานีดั้งเดิมจะตั้งอยู่ส่วนบริเวณถังดำนะครับ ที่เห็นข้างหน้านี้จะเป็นถังประปาเติมน้ำลดจากไอน้ำ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองได้ถูกทหารญี่ปุ่นโจมตีทางอากาศจนพังเสียหายจนใช้การไม่ได้ มาจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จึงได้สร้างอาคารสถานีหลังใหม่ซึ่งใช้งานจนถึงปัจจุบัน มาดูทางด้านขวาของสถานีนะครับ ก็จะเป็นตลาดสดและที่จอดรถ ในช่วงที่มาถึงและถ่ายนี้ก็จะเจอกับขบวน สี่ศูนย์สอง นะครับ เป็นขบวนโลคอลดีเซลราง พิษณุโลกลพบุรี กำลังออกพอดีนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าสถานีในตอนช่วงเวลากลางคืนนะครับ ก็ค่อนข้างพลุกพล่านนะฮะ เป็นตลาดด้วยนะครับด้านข้างนี้ ตรงหัวรถจากหน้าสถานีก็จะลักษณะเป็นวงเวียนนะครับ รถค่อนข้างพลุกพล่าน ทางขวามือเรานี่จะเป็นตลาดนะฮะ เป็นสตรีทฟู้ดขายของกินยามค่ำคืนค่อนข้างคึกคักเลยครับ ตรงนี้ทางเข้าสถานีก็จะมีในส่วนของมาตรการ ควบคุมและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ขบวนที่เห็นจอดอยู่ตรงข้างหน้านี้ไม่แน่ใจว่าเป็นขบวนอะไรนะฮะ แต่เหมือนกับจอด ทำความสะอาดรถไฟ ส่วนขบวนที่จอดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นขบวน สี่หนึ่งศูนย์ ดีเซลราง ศิลาอาสน์พิษณุโลกนะครับ ก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วตรงนี้ ในช่วงเวลานี้ประมาณทุ่มหนึ่งยังไม่มีรถเข้าสักเท่าไหร่นะฮะ อาจจะมีขบวน หนึ่งศูนย์เก้า กรุงเทพเชียงใหม่เข้าประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง แต่อาจจะเลท ตรงนี้ครับของสถานีจะมีทั้งตู้กดขนมฮะ กดน้ำ แล้วก็เติมทุกๆอย่าง มาดูกันในส่วนของตรงช่องขายตั๋วครับ และก็ตารางเดินรถในทั้งช่วงเที่ยวขาขึ้นและขาล่องนะฮะ ตรงนี้จะมีตารางการเดินรถสองแถวรอบเมือง อ่าให้เห็นไว้ให้ด้วยนะครับ อ่านี่นะครับเป็นบริเวณหน้าสถานีครับ มันจะลักษณะเป็นวงเวียน เป็นสามแยก แล้วก็ค่อนข้างจะพลุกพล่าน ตรงนี้จะเป็นสตรีทฟู้ดนะฮะ อยู่ด้านข้าง แล้วก็มีคิวรถสามล้อ สำหรับคลิปนี้เราคงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ สำหรับคลิปต่อไปเราจะไปเยี่ยมชมสถานีไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับ